สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูพี่เมย์มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นปริศนาคำทายหมวดผลไม้นั่นเองนะคะ คุณครูพี่เมย์มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆกันก่อนนะคะ ชื่อเพลงว่าแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแค่ฟังเพลงก็สนุกกันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูพี่เมย์นะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ยืนขึ้นแล้วก็ไปเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Indie Song Kids Channel.
ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย ผลไม้นั้นมีคุณค่า ผลไม้นั้นมีประโยชน์นานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม น้องๆหนูๆรู้จักกันไหม ผลไม้นั้นมีคุณค่า ผลไม้หาซื้อได้ง่ายนานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
Indie Song Kids Channel.
ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ปริศนาคำทาย หมวดผลไม้ อะไรเอ่ย ลูกกลมโตน่ากิน รสหวานอร่อยลิ้น เนื้อในมีสีแดง อะไรเอ่ย ลูกกลมโตน่ากิน รสหวานอร่อยลิ้น เนื้อในมีสีแดง เฉลย แตงโม อะไรเอ่ย มีตารอบตัว บนหัวมีจุก อะไรเอ่ย มีตารอบตัว บนหัวมีจุก เฉลย สับปะรด อะไรเอ่ย เมื่อสุกมีสีม่วง เนื้อข้างในสีขาว รสชาติหวานอร่อย เป็นราชินีผลไม้ อะไรเอ่ย เมื่อสุกมีสีม่วง เนื้อข้างในสีขาว รสชาติหวานอร่อย เป็นราชินีผลไม้ เฉลย มังคุด อะไรเอ่ย ผลกลมๆ สีส้มน่าทาน บางลูกรสเปรี้ยว บางลูกรสหวาน มีวิตามินซี อะไรเอ่ย ลูกกลมๆ สีส้มน่าทาน บางลูกรสเปรี้ยว บางลูกรสหวาน มีวิตามินซี เฉลย ส้ม อะไรเอ่ย เมื่อสุกเปลือกเหลือง รสชาติหวานอร่อย กินได้บ่อยเพิ่มพลัง ลิงจ๋อก็ชอบกินนะ อะไรเอ่ย เมื่อสุกเปลือกเหลือง รสชาติหวานอร่อย กินได้บ่อยเพิ่มพลัง ลิงจ๋อก็ชอบกินนะ เฉลย กล้วย ปริศนาคำทายหมวดผลไม้ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบประจำหน่วยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย